ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจให้กับผู้ที่ประสบเหตุใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลานะครับในอำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีการลอบวางระเบิดกันอยู่ ก็เสียใจที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่านายกรัฐมนตรีของเรานั้นจะกล้าลงมาในพื้นที่เพื่อไปให้เป็นขวัญและกำลังใจกับเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนในพื้นที่นะครับเพราะว่าวันนี้ล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็บอกมาชัดว่าไม่อยากลงไปเพราะว่ากลัวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องเปลืองกำลังของตัวเองในการดูแลรักษาความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรี คนไทยทั้งประเทศเห็นว่าพื้นที่ในบริเวณดังกล่าวมีความปลอดภัยอยู่นะครับไม่ใช่แม้ว่าระดับคนเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่กล้าลงไปอย่างเงี้ยผมประชาชนทั่วไปก็คงต้องคิดแล้วแหละครับว่ามันเป็นจังหวัดในประเทศไทยหรือเปล่า ก็รอดูนะครับหวังว่าคุณยิ่งลักษณ์จะตัดสินใจลงไปนะครับเพราะว่าวันนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงไปหรือเปล่าแต่ในทางด้านพรรคประชาธิปัตย์ครับลงไปแล้วครับในพื้นที่ในจังหวัดสงขลาในอำเภอหาดใหญ่ซึ่งเกิดเหตุระเบิดขึ้นมานะครับก็ไปพบกับประชาชนซึ่ง ได้รับเหตุเดือดร้อนมาหลายๆคนนะครับไปเยี่ยมญาติผู้เสียชีวิตไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็ไม่เห็นว่าจะมีกำลังทหารหรือว่าชุดปฏิบัติการอะไรที่มันเยอะขนาดต้องไปดูแลผู้นำฝ่ายค้านคนนี้นะครับ ก็ดูฮะว่าคุณยิ่งลักษณ์จะลงไปหรือเปล่าก็ลุ้นอยู่นะครับไม่ได้ชี้ว่าจะต้องไปนะฮะแต่ว่าก็มองว่ามันเป็น สัญลักษณ์ของความเป็นประชาธิปไตยในประเทศไทยซึ่งใน3จังหวัดและใน4อำเภอของสงขลาน่าจะยังมีอยู่ ยิ่งถ้าไม่ลงไปเนี่ยก็คงต้องคิดแล้วว่า มันยังเป็นประเทศไทยอยู่หรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าจะมีมาตรการออกมาบางอย่างนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ทาง กองทัพภาค 4นะครับออกมาแถลงข่าวว่าสถานการณ์ในภาคใต้ดีขึ้นในช่วงเช้าตอนบ่ายมาทันทีครับเมื่อเริ่มบ่ายก็ระเบิดเกิดขึ้นทันที ก็หวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันจะดีขึ้นจริงๆนะครับแต่ก็ดูกันต่อไปแล้วกัน ก็ ยังไงก็อยากให้ลงไปครับคุณยิ่งลักษณ์ลงไปเชียร์ไปให้กำลังใจกับพี่น้องของเราที่อยู่ภาคใต้ดีกว่าครับอยู่ในภาคกลางมันไม่เห็นสภาพจริงๆ อาจจะไม่อันตรายก็ได้นะครับก็สั่งชุด ปฏิบัติการดูแลไปก็แล้วกันผมว่าเขาก็คงอยากจะมาดูแลมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่า ถ้าอย่างน้อยคุณเป็นผู้นำประเทศคุณลงไปเนี่ยเขาก็คงดีอกดีใจครับมีขวัญมีกำลังใจที่ดีนะฮะดีกว่าอยู่ที่นี่แล้วก็ได้รับรายงานหรือว่ายังไม่ได้รับรายงานหรือว่ายังไม่อยากเปิดเผยข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่านะครับ